จากปัญหาการขายผลผลิตพืชสมุนไพรไม่ได้ราคาตามที่ต้องการค่ะ หรือบางครั้งถูกยกเลิกสินค้าทำให้เกิดการรวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชน กลุ่มปลูกพืชสมุนไพรด่านทับตะโก เพื่อสร้างอำนาจต่อรองทางการตลาด เกิดความเข้มแข็งในชุมชนติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
ขมิ้นชัน ขมิ้นขาว ขมิ้นอ้อย กระทือ ว่านเอ็นเรือ ว่านร่อนทอง ว่านมาห่อ ตะไคร้หอม และสมุนไพรนับร้อยชนิดที่มีสรรพคุณทางยา เป็นผลผลิตของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มปลูกพืชสมุนไพรด่านทับตะโก ชุมชนบ้านท่าอีปะ ตำบลด่านทับตะโก อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี ซึ่งตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายจะมีการเก็บสมุนไพรจากป่ามาขายสร้างรายได้ และยังมีการปลูกพืชสมุนไพรในพื้นที่การเกษตร ต่อมาจึงได้รับการสนับสนุนรวมกลุ่ม จดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชน เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เพื่อสร้างความเข้มแข็งทางการตลาด มีสมาชิกกลุ่ม ห้าสิบ ราย มีคุณโสภีบัวพันธ์เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มปลูกพืชสมุนไพรด่านทับตะโก
เดิมเราปลูกแบบต่างคนต่างปลูก ต่างคนต่างปลูก ปลูกตามที่พ่อค้าคนกลางให้ปลูก บอกให้ปลูกขมิ้นสีก็ปลูก บอกให้ปลูกว่านชักมดลูกสีก็ปลูก ซึ่งเขาต้องการในขณะนั้น แต่เวลาเวลาในการปลูกมันใช้เวลาสักสิบเดือน ผลผลิตออกมากลายเป็นว่าให้ปลูกสิ แต่ว่าเขาไม่ซื้อกลับ ไม่ซื้อกลับแล้วสิ <laughs> กลายเป็นว่าผลผลิตตกต่ำเราก็เลยมารวมกลุ่มกันนะคะ มารวมกลุ่มกันเพื่อจะได้รู้ทิศทางของการตลาด แล้วก็มีหน่วยงานได้เข้ามาช่วยเหลือได้ในเรื่องของการตลาดและเรื่องของการเรื่องของสารสำคัญในตัวสมุนไพรแต่ละตัวนะคะ อันนี้หน่วยงานเขาจะเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องนี้ แล้วก็ เเราจะต้องรู้ด้วยว่าสมุนไพรที่เราปลูกออกไปเนี่ยค่ะ เราจะขายที่ไหนขายให้ใคร อันนี้ค่ะก็เกิดการรวมกลุ่มกันขึ้นมา มันในมันจะได้ในเรื่องของพอรวมกลุ่มกันแล้ว กลายเป็นว่าผลผลิตเรามีเยอะ ซึ่งมันก็เป็นทางที่ดีในเรื่องของช่องทางการตลาดนะคะ
โดยทางกลุ่มจะมีการร่วมกันวางแผนในการปลูกพืชสมุนไพรว่าใครจะปลูกอะไรเพื่อไม่ให้ผลผลิตขาดหรือมากเกินไป พร้อมยังมีการส่งเสริมให้มีการปลูกพืชผสมผสานในแปลงปลูกเพื่อสร้างรายได้เพิ่ม
เริ่มแรกเลยก็คือตอนเราปลูกใหม่ๆก็จะเป็นกลุ่มประธานเนี้ยจะเป็นหา พันธุ์มาให้ แล้วก็เราก็จะเริ่ม ปลูกเสร็จแล้วเราก็เริ่มเก็บพันธุ์ของเราเองได้ ตรงนั้นเป็นไปแบบนั้น
ค่ะ การรวมกลุ่มดียังไงคะ
ดีครับก็มีหนึ่งคือเรา มีที่มาที่ไปก็คือการซื้อขาย เราก็มีที่ขาย มีความมั่นใจมี ความรักสามัคคีกัน คือตรงนี้เป็นส่วนที่ดีที่สุดของในกลุ่มเราครับ
ด้วยอายุของสมาชิกกลุ่มที่เพิ่มขึ้นและยังไม่มีกลุ่มคนรุ่นใหม่มาสานต่อ ประกอบกับช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาทำให้กลุ่มได้นำสมุนไพรที่ปลูกมาแปรรูปทำผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น ยาหม่อง สบู่ ครีมบำรุงผิว น้ำมันหอมระเหยกันยุง เครื่องดื่มชาสมุนไพร เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิต พร้อมลดปริมาณการปลูกในพื้นที่การเกษตร
พออายุมากขึ้นเราก็เลยต้องมาเปลี่ยนปรับเปลี่ยนในการ ปลูกพืชสมุนไพรและการเปลี่ยนในเรื่องของการแปรรูปเพื่อ ลด ลดในการใช้กำลังใช้แรงทุกอย่างลงอะค่ะเราเราขามาแปรรูปเนี้ยเราจะได้ในเรื่องของการที่ว่ายก ยกมาตรฐานของสมุนไพรขึ้นเพิ่มมูลค่าขึ้นค่ะอย่างเช่นตัวนี้ค่ะเราก็เพิ่มมูลค่าขึ้น ขาย อย่างเช่นสมุนไพรเราปลูกไว้หนึ่งไร่อย่างเงี้ยเราได้หนึ่งแสนแล้วพอขุดขึ้นมาแล้วมาแปรรูปแบบนี้ เราแปรรูปแบบนี้เราจะได้มูลค่ามากกว่านั้นนะคะมากกว่าที่เราขายเต็มตัววัตถุดิบออกไป เรื่องของความประสบความสำเร็จเนี่ย ทุกวันนี้นะคะที่เราประสบความสำเร็จอยู่ได้หนึ่งต้องมีความอดทนความขยัน และใฝ่หาความรู้อะค่ะอันนี้เป็นตัวหลักที่เราประสบความสำเร็จในเรื่องของการตลาดและเรื่องของการแปรรูป
โดยสินค้าของกลุ่มจะขายทางเพจวิสาหกิจชุมชน กลุ่มปลูกพืชสมุนไพรด่านทับตะโก ซึ่งปัจจุบันได้รับมาตรฐาน จี เอ พี ขายในรูปแบบสดตากแห้งและแปรรูป ทั้งยังเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านพืชสมุนไพร ให้แก่ผู้ที่สนใจได้เดินทางมาศึกษาเรียนรู้ ทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงาน